สวัสดีครับท่านผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่าน อันตรายอย่างหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายควรจะรู้จักไว้นะครับผมในฐานะที่เราท่านทั้งหลายนั้นเกี่ยวข้องกับวัดกับวา นะครับผมอันตรายอย่างที่ดังอย่างที่ว่ามานี้หมายถึงว่าอันตรายที่เกี่ยวกับของสงฆ์ นะครับผม ของสงฆ์นั้นพวกเราท่านทั้งหลายผมว่าหลายคนเลย พากันพลาด ในการนำของสงฆ์มาใช้เป็นของส่วนตัว นะครับผม อย่างในวัดในวานี่ นะครับผมวัดวัดหนึ่งของที่อยู่ในวัดทั้งหมดนะจัดว่าเป็นของสงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับผม ฆราวาสญาติโยมอย่างพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาของเหล่านั้นมาใช้เป็นการส่วนตัว นะครับผม แล้วก็สิ่งที่พวกเราพลาดกันมาก ยกตัวอย่างเช่นผลไม้ที่เกิดในวัด ผลไม้ที่เกิดในวัดนี่ก็ถือว่าเป็นของสงฆ์นะครับผม จะเป็นพวกมะม่วงพวกลำไย อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านปลูก พระสงฆ์ท่านปลูกหรือฆราวาสญาติโยมปลูกขึ้น ในวัดก็ถือว่าเป็นของสงฆ์นะครับผม กลายเป็นของสงฆ์ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วนี่ เราท่านทั้งหลายจะเก็บมากินโดยพลการไม่ได้ ถึงจะมีพระรูปใดรูปหนึ่งในวัดจะเป็นเจ้าอาวาสก็ดีหรือว่าลูกวัดก็ดีอนุญาตให้เราเก็บได้ก็ เราก็เอามากินไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะ พระรูปเดียวไม่มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตของสงฆ์ได้จะต้องให้สงฆ์เท่านั้นสงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเท่านั้น ประชุมกันอนุญาตเราถึงจะมีสิทธิ์เอาของสงฆ์นั้นมามากินได้มาใช้เป็นสิ่งส่วนตัวของเราได้ นะครับผม อันนี้สำคัญเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นพวกฟืน ในวัดบางวัดเป็นวัดป่ามีฟืน ญาติโยมบางท่านเนี่ยต้องการฟืน มาหุงต้ม ที่บ้านของตนเองก็ไปเอาฟืนที่วัดไปขอจากเจ้าวาดไปขอจากพระพระท่านก็ไม่ว่าอะไรเพราะเป็นฟืน นะครับผมแต่ว่าสิ่งนั้นมันก็คือของสงฆ์นะครับผม เอามาเราเอาของสงฆ์มามาใช้มาใช้สอยแบบเนี้ยถือว่าเป็นกรรมนะครับผม จำแนกลงไปอีกละเอียดอีกเป็นก็คือพวกเห็ดต่างๆที่เกิด ภายในบริเวณวัดนี่ก็ไม่ได้อีกเป็นของสงฆ์เหมือนกันนะครับผม เราเอามากินก็เป็นบาปเป็นกรรมอีกนะครับ บางวัดนี่ ในศาลานี่มีตู้ตู้เต็มไปด้วยพวกหมอนพวกเสื่ออะไรต่างๆที่ญาติโยมทั้งหลายทำบุญให้มาพระท่านก็เห็นว่าตู้มันเต็มแล้วบางทีก็ บอกญาติโยมให้มา บูชา เอาไปใช้ที่บ้านหรือญาติโยมทั้งหลายมาเห็นเองก็อยากจะบูชา เพราะที่บ้านไม่มีก็ขอเจ้าท่านเจ้าอาวาสบูชาเอา เอาไปใช้ที่บ้านอย่างนี้ถือว่าบูชาของสงฆ์นะครับผมถือว่าเราเอาของสงฆ์ไปใช้โดยพละการ เจ้าอาวาสไม่มีสิทธิ์ต้องสงฆ์สี่รูปขึ้นไปนะครับผมถึงจะมีสิทธิ์ได้ อืมถึงเราจะบูชาเราอยู่ในฐานะบูชามันก็ไม่ถูกนะครับผม อันนี้ถือว่า สำคัญมากเลยอย่างนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายไป เอาของสงฆ์มาใช้เอาของสงฆ์มากินพวกเราก็ติดหนี้สงฆ์นะครับพอติดหนี้สงฆ์อย่างเงี้ยต้องชำระนะครับถ้าไม่ชำระก็เป็นวิบากกรรม ยิ่งทำเป็นประจำก็ กรรมก็หนัก จนสามารถที่จะ ทำให้เราตกนรกอเวจีได้เลยนะครับผมเนี่ยสำคัญมากเลย ของสงฆ์อ่ะแตะต้องไม่ได้เลยครูบาอาจารย์บางองค์ท่านบอกว่าของสงฆ์เนี่ยแค่เงินสลึงเดียวนี่ก็มีอานุภาพร้ายแรงมากที่จะทำให้เราลงนรกอเวจีนะครับผมสำคัญมากเลยผมสมัยที่ผมตอนเป็นเด็กๆนี่ผมพลาดหลายครั้งเหมือนกันในเรื่องของสงฆ์ ผมเป็นเด็กๆก็ซุกซนใช่ไหมล่ะ เขาไปเล่นในวัดในวัดมันมีมะม่วงโอ้โหมะม่วงในวัดนี่โอ้โหเยอะมากเลยออกลูกดกหนา เราก็ไปสอยมะม่วงกิน เณรละพากิน นะครับผมเณรพากิน เด็กวัดพากินนะครับผมหรือไม่ก็นอกจากมีมะม่วงแล้วก็มีพวก พวกสับปะรดที่เกิดในป่าช้าของวัด พวกว่า หรือว่าพวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรพวก ลำไย พวกมะไฟ พวกนี้ที่เกิดภายในวัดเนี่ย เราเป็นเด็กเล็กไม่รู้นะครับผมไปเอาของสงฆ์มากินโดยพลการโดยความรู้เท่าไม่ถึงการวิบากกรรมไม่มีการยกเว้นนะครับผมเป็นบาปด้วยและหลายวัดนี่บางที บางวัดนะครับผมบางวัด เต็มไปด้วยป่า เวลาหน้าฝนจะมีเห็ดเกิดเต็ม ญาติโยมทั้งหลายก็ไปหาเก็บเห็ดพระท่านก็ไม่รู้จะว่ายังไงถ้าจะห้ามก็ว่าหาหาว่าตานีอีกท่านก็เลยปล่อยไปโยมทั้งหลายก็ไปเก็บเห็ดเก็บอะไร ภายในวัดเอามาต้มมาแกงกินนะครับผม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่านั่นคือการเอาของสงฆ์ไปแล้วครับผม คุณกลายเป็นผู้ติดหนี้สงฆ์แล้วจะต้องชดใช้หนี้สงฆ์นะครับมิเช่นนั้นแล้วก็ มีอบายภูมิเป็นที่ไปในเบื้องหน้านะครับผมอันนี้ขอเตือนท่านทั้งหลายไว้หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพากันเข้าใจนะ ถ้าเราพิจารณาตัวเองแล้วเห็นว่าเอ้ยเฮ้ยเราเคยเอาของสงฆ์มาใช้นี่หว่าโอ้โห อืมบางครั้งไอ้เรื่องเล็กๆน้อยเรารู้เท่าไม่ถึงการเหมือนกันอย่างพวกไฟ ภายในวัด พัดลมภายในวัดเราเข้าไปวัดแต่ละทีนี่เป็นคนขี้ร้อนก็เปิดพัดลม อืมนั่นแหละเห็นมันมืดๆหน่อยก็เปิดไฟเราใช้ไฟ ใช้พัดลมเหมือนกับเป็นของส่วนตัวเราเลยแหละโดยไม่คิดว่านี่คือของพระ เป็นของพระสงฆ์นะครับผมอย่างเงี้ยถือว่าเราก็ติดหนี้สงฆ์นะครับผม เออพอติดหนี้สงฆ์เนี่ยเราต้อง ชดใช้นะครับชดใช้ให้หมดเลยภายในชาตินี้มันจะได้มีวิบากกรรมมากั้นมากางเราถ้าเราจะประพฤติปฏิบัติธรรมวิบากกรรมพวกนี้มันจะมากั้นให้เราประพฤติปฏิบัติ ได้ยากลำบากนะครับผม นั่น ถ้าทำเป็นประจำก็มีสิทธิ์ที่จะดึงเราลงสู่นรกอเวจีได้นะครับผมจึงขอเตือนท่านทั้งหลายให้ทราบโดยทั่วกันวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ